ลืมถ่ายหน่อยแล้วกัน เฮ้ย
สามแต้ม ได้ทันดิ
เอ้ยสะบัดผมด้วย
เฮ้ยใส่ผมก่อนด้วย แต่ไม่ได้ซูมไปนะ
เฮียพี่ตู้ป่ะน่ะ โอกาโอกาโอกา อือหือสวย
สวยพัตเตอร์
โอ้โดนบังโดนบัง
Misdirection Direction คุโรโกะคุโรโกะ
ยิงอย่างนี้มาหมุนหมุนกล้องให้พี่ดีกว่าน้อง
มามาลงไปซื้อน้ำข้างล่าง
ยังอยู่ไหม สวยครับสวย ไม่ว่าจะยิงยังไงก็สวยสำหรับพี่เสมอ
ปูนปูน ไม่มีในเลย
อ๋อพี่เอกนายอยู่ข้างนอกไง แฟบ แฟบเสียงตด มันหมดจริงเหรอวะหรือหมดเล่น
ไม่รู้ กูหาไม่เจออ่ะ กูใช้เครื่องกูหาไม่เจอ
พอเครื่องไอ้เหี้ยแว่นเชื่อมต่ออยู่ไง
เป็นมือถือกูเป็นมือถือกะหรี่เลยนะไอ้เหี้ย
อ้าวแน่นอนไอ้เหี้ยเจ้าของก็ไม่กะหรี่มั้ง เงียบซะด้วย เออที่รักสุดยอด <laughs> ไม่รู้ครับเมื่อกี้พูดอะไรไม่เขินอยู่
ชอบเลยวะ
ไม่พอ
คุยไซมอนเหรอ
ไม่รู้ต้องถามเฮีย ทำไมเล็กโทรแล้วรันมาแบงค์แคชได้วะ
ได้ไง หน้ามีพี่ สองได้ ถูกแล้วอีกอันนึง
รอยยิ้มและน้ำตา คงคิดที่จะมีเธอ ไกลสุดฟ้า แต่ก็รู้ว่าเธอไม่เคยวันคืน
สาวรับว่าสาว
ย้อนมา ให้กูได้ยังคง อีกครั้ง มองไม่เห็นเธอ อยู่ในวังวนที่ไร้ทางออก
สวยครับสวย ปาดหน้ายิงสามอีกแล้ว
แต่ก็รู้ว่าเธอนั้นไป ไกลสุดฟ้า แต่ก็รู้ว่าเธอไม่มีวันคืน ย้อนมา อยากจะทำตัวทำหัวใจ
นี่มันเสียงพี่แนบนี่เอง
แข็งแรง
ใช่ไหมนี่มันเสียงพี่แนบนี่
อีก
ใช่ ก็ว่า
จ่ายจ่ายกดสามเหลี่ยมลูกนี้ กดสามเหลี่ยมเผื่อหน้าไปเยอะ
ไม่รู้สึกเหมือนมันสองสามเก้า มันไม่ได้ศูนย์หนึ่งสอง
หน้า ฝากหมุนก่อนแป๊บ กูหักฟิวแล้วไอ้เหี้ย หักฟิวแม่งเลย
โอ้โห โอ้โหขาดไปแบบ
อันนี้ดีเจตามใจนะฮะ อยากฟังเพลงอะไรเปิดเอง
ดีเจตามใจหมายถึงตามใจคนเปิด
ตามใจกูนี่แหละไอ้เหี้ย
คือใครอ่ะ
เค เอโย
แบกโคเพราะกู comeback เหมือนกับตันแจ็คตอนออกเรือพวกมึงควรจะระวังและขอร้องให้กูฟังแป๊บก่อนจะทำแซะ
เขาคือใครอ่ะ มันเป็นแชมป์เหี้ยอะไรวะลืมแล้ว
ควรเช็คสติและสตังค์เพราะบางทองกูไม่ทำแอคพวกกู run that ก่อนจะ spit ให้มึงฟัง ตอนที่มึงเสพและจะติดเหมือนพระเจ้ามาสะกิดให้กูทำแรป sixteen years old เหมือนได้ throwback กู airdrop วิดีโอออกจากโปรแม็กผมมัน bad อย่างที่โทร you can hold that นี่เรื่องจริงไม่ได้โม้พวกกู low ครับอาทิตย์ก่อนเห็นพี่สาวบอกไอ้โบเพิ่งยกมาอีกโลมาเป็นสตูดิโอแพสพวกเด็กๆบอกว่าอยากให้กูโชว์สมองมันได้โตเวลาตอนกู flow แรปอยากมองหาความสำเร็จเห็นกูอยู่ในเหตุการณ์อุดมการณ์มันแดกได้ให้มึง ลองสังเกตการพวกกูลุกชูนิ้วกลางขึ้นมาให้เผด็จการรอบที่แล้วไม่พอใจอยากจะให้กูเก็บงานจนพวกมึงยังไม่กล้าปฏิเสธในความเป็นปัจเจกจนเป็นเหตุที่ทำให้มันเตะตาเพลงไม่ดีพวกกูไม่คิดจะเสพพวกของคนละเกตมันให้ตามมึงกับตอนกูเสพยามึงกูหาเองมากับตามันยังไม่จางเพราะว่าดอกที่กู burn ยังไม่หายไหมอยากเสพของดีมีราคาที่พวกมึงตามหารอให้กูมาถวายให้อยากได้อะไรที่เหมือนยาที่ช่วยมารักษาที่มันทำให้มึงหายไข้ความต้องการมึงกูขยายให้มึงมา
น้องน้อง ต่อยไอ้สองตัวนี้หน่อย
ถ่ายยังกูเขินเร็ว
นี่มาเดี๋ยวกูขายให้เพราะว่ามึงเห็นกับตาควันยังไม่จางเพราะว่าดอกที่กู burn ยังไม่หายไหมอยากเสพของดีมีราคา
ๆอูกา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 
อยากได้อะไรที่เหมือนยาที่ช่วยมารักษาที่มันทำให้มึงหายไข้ความต้องการมึงกูขยายให้มึงมานี่มาเดี๋ยวกูขายให้มันเป็นความรับผิดชอบที่กูจ่ายให้กับเพียงรักและศรัทธาที่จะหมายให้
แบ งโอ้แบงแบงแบ ง
บริการมันไม่มีกติกาเหมือนที่นั่งดูกัญชากันเป็นหลายไร่ไม่ต้องเช็คปริมาณเพราะที่มึงเห็นกับตาบอกไอ้นนท์กับทีมงานให้มันถ่ายให้จอดศพประสาทถ้ามึงหายไป
โอ้ย
กูหงายไพ่
ไม่เป็นไรครึ่งคะแนน
สิ่งที่มึงเสพลงไปคนบางคนมันไม่ทราบจริงกูแค่ปล่อยให้ความคิดออกจากปากเพราะกูอยากเป็นคนไทยที่ใส่รับที่เรา
ปล่อยด้วยเหรอ เอา
กินเป็นคำถามที่ปรากฏตรงหน้าผากถามว่าพ่อมึงเป็นใครถึงมาสั่งให้กูห้ามบินถึงเวลากูเล็งเป้าจะไม่พลาดยิงสิ่งที่กูทำลงไปกูไม่พลาดพิงไม่ต้องอ้างอิงเอาไปลากดิน
เฮ้ยหีทักมา
น่าจะอีกสิบนาทีก็น่าจะหมดแล้วแหละอันสุดท้ายน่าจะปล่อยเพราะว่า
ใครวะ
ถ้าอีกสิบนาทีก็ห้าสิบสอง แล้วก็น่าจะหมด
อูกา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 บอมบาบอมเบบอมเบ เฮ้ยอย่างพี่พี่แมนมันต้องยกไงเปียเปีย ตอบ ไอโอ๊ตไม่น่าทัน
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ที่บอกมันลงพวกมึงคงทราบกันดีบารมีและจะถึงองค์ควันแล้วก็ทุกคนมึงทุกตัวเพราะมึงชอบสร้างคดีและไอ้
ไม่ได้เหรอ?